ล่าสุดเนี่ย Circle จาก Coinbase เนี่ยเพิ่งจะถูก OFAC นะฮะ สั่งให้ freeze USDC ทั้งหมดที่ถูกฝากอยู่ใน Tornado Cash นะครับ เรื่องนี้ก็คงจะสร้างผลกระทบเป็นวงกว้างมากๆ เดี๋ยววันนี้โบจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ
Here we go!
สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะฮะ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะฮะว่าข่าววันนี้เนี่ยก็เป็นข่าวที่น่ากังวลสำหรับความ decentralized ในโลกคริปโตนะฮะ งั้นก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะฮะเป็นเพียงเนื้อหาเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากสนับสนุนโบเพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดให้ค่าขนมก็เพียงพอแล้วครับ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ก็ข่าวใหญ่วันนี้ที่โบอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยจับตามอง แล้วก็มองหาโอกาสที่เราอาจจะทำกำไรได้จากเรื่องนี้เช่นกันนะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันเนาะก็จะเกี่ยวกับการที่ Tornado Cash เนี่ยโดน Circle สั่งให้ freeze เหรียญ USDC ทั้งหมดเหรียญ stablecoin ทั้งหมดนะฮะที่ถูกฝากอยู่ใน Tornado Cash นั่นเองนะครับนั่นอาจจะมาจากสาเหตุของการที่มีข่าวเกี่ยวกับชาวเกาหลีเหนือทำการฟอกเงินผ่านแพลตฟอร์ม Tornado Cash นั่นเองนะครับแต่จริงๆ Tornado Cash เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่ offer ความ privacy ให้กับการทำธุรกรรมในโลกบล็อกเชนนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะฮะ Tornado Cash เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่แบบเฮ้ยอยู่ในโลกคริปโตมานานแล้วแหละนะฮะมีเหรียญชื่อ Torn และถูก list อยู่บน Binance เช่นกันนะครับล่าสุดเนี่ยจากข่าวตัวนี้ทำให้ราคาเหรียญเนี่ยดิ่งแบบหักหัวลงมาแบบเกือบเกือบ 50%เลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าหล่นรุนแรงมากเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแพลตฟอร์ม Tornado Cash มันก็มีข้อดีและข้อเสียอยู่ก็คือข้อดีก็ให้ privacy กับการทำธุรกรรมถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีกระเป๋าตังค์ในโลกบล็อกเชนโอนไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็ถูก track ได้ถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ Tornado Cash เนี่ยคุณก็สามารถฝากเงินเข้าไปใน Tornado และทำการถอนจาก Tornado เข้ากับ wallet อื่นได้นั่นเองนะครับทำให้เราไม่รู้ว่าเงินที่ถูกส่งจากต้นทางนั้นมันออกไปยังที่ไหนนั่นเองนะฮะและข้อเสียก็คือเขาไม่ได้กรองคนใช้นั่นเองนะฮะก็คือใครจะมาใช้งานก็ได้จะเป็นโจรจะเป็นใครก็ได้พวก rug pull ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกคริปโตเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะใช้ Tornado Cash หนีเงินออกมานั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย address ที่ทำการฝากเหรียญ USDC เข้าไปใน Tornado Cash ก็ถูก blacklist โดย OFAC นั่นเองนะฮะ OFAC ก็ส่งรายชื่อเนี่ยเข้าไปให้กับทาง Circle ให้กับบริษัท Coinbase เนี่ยทำการ freeze เงิน USDC ทั้งหมดใน wallet นั้นนะครับซึ่งความหมายคือยังไง freeze เงินเนี่ย ก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีเหรียญ stablecoin อยู่ใน wallet MetaMask อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เราทำการฝากเข้าไปใน Tornado Cash เรากะจะถอนออกมาแต่มันจะถอนไม่ได้แล้วนะฮะ ไม่สามารถทำธุรกรรมใดๆได้กับเหรียญ USDC นั้นเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเพื่อนจะใช้แพลตฟอร์มนี้เพียงแค่เพราะว่าอยากจะได้ความ privacy เฉยๆ ก็คือโดน freeze ไว้หมดเลยนะฮะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดมากๆเนาะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ความผิดของ user และก็ไม่ใช่ความผิดของแพลตฟอร์ม แต่มันเป็นความผิดของคนที่นำเงินมาฟอกนั่นเองนะฮะ แต่ด้วยการที่แพลตฟอร์มนี้ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของอเมริกา ก็เลยอาจจะถูกทำให้โดน blacklist อย่างนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมันไม่ได้กระทบแค่กับเหรียญ USDC ทั่วไปนะฮะ ก็คือพวกเว็บไซต์ของ Tornado Cash เนี่ยก็โดนปิดหมดเลยนะฮะ แบบเพื่อนๆเห็นได้เลยว่าโดนปิดนะครับ หรือจะเป็นตัว GitHub Account นะครับของ founder ของเจ้า Tornado Cash เนี่ยก็คือโดนแบบพับปิดไปเช่นกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Web Archive นะฮะก็จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้มันจะต้องเป็นหน้าตาอย่างนี้ แต่ว่ามาดูตอนนี้เนี่ยมันก็ 404 ไปแล้วทำอะไรไม่ได้เลยนะ เรียกได้ว่าเฮ้ยมันโคตรอีหยังอ่ะมันก็เกิดการถกเถียงกันขึ้นมานะฮะว่าเฮ้ยการที่เรา publish code การที่เราแบบนำเสนอไอเดียต่างๆเนี่ยมันควรเป็นเรื่องที่ฟรีหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำไมมันต้องมีการแบบแบนกันขนาดนี้นั่นเองนะฮะส่วนตัวโบก็ไม่สนับสนุนเรื่องแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเรามองในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโลกบล็อกเชนมันก็ควรจะมีความ decentralized จริงๆ ใช่ไหมฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนี้เนี่ยก็พิสูจน์ได้ว่าเฮ้ย GitHub มันไม่ decentralized นะมันถูกควบคุมโดยองค์กรที่อยู่ใน real sector ได้นะครับหรือจะเป็นหน้าเว็บไซต์เหมือนกันนะครับงั้นการที่เราจะก้าวเข้าสู่ความ decentralized ที่แท้จริงได้เนี่ยแน่นอนว่าก็จะต้องมีแพลตฟอร์มที่ให้ service เหล่านี้ และมีความ decentralized ที่สูงนั่นเอง ซึ่งความ decentralized ที่สูงก็อาจจะนำมาซึ่งการแบบ censorship resistant นั่นเองนะครับ หรือว่าไม่ถูกควบคุมได้นั่นเองนะฮะ และแพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยโบก็ list มาเช่นกันนะฮะ ก็เพื่อนๆสามารถลองคิดดูว่าในอนาคตใน bull run หน้าเนี่ยมันอาจจะปังก็ได้นะฮะ เพราะว่าหลายๆคนที่สร้าง dApplication ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มกังวลแล้วนะ ถ้าเกิดเขาทำอะไรสักอย่างแล้วโดนแบนขึ้นมาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นผลเสียแบบรุนแรงเลยนะฮะ ก็อาจจะเกิดการแบบ adoption ของเหล่า developers ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น DAO หรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยอาจจะต้องหันมาใช้งานพวกนี้กันแล้วนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองในแง่ของตัว GitHub เนี่ยก็จะมีแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Radicals อยู่นั่นเองนะฮะ Radicals เนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นเหมือนกับ GitHub เลยให้เพื่อนๆ วางโค้ด เขียนโค้ดอะไรเงี้ย store แบบ decentralized นะฮะ แชร์กันแบบ decentralized มีคนมา work กันก็แบบ peer to peer นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยเจาะลึกกันทีหลังนะฮะ และถ้าเกิดเป็นในหน้าเว็บไซต์ล่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเว็บไซต์ที่แบบโดนแบนเราใช้อะไรได้บ้าง ก็สามารถใช้งานพวก IPFS hosting เว็บไซต์แบบของพวก Filecoin หรือว่า Arweave อย่างเงี้ย โอเค ทั้ง 2 ตัวนี้ก็มี service ที่อนุญาตให้เหล่า developers หรือว่าพวก platform protocols เนี่ยสามารถมีเว็บ hosting แบบ front end โดยที่แบบว่าเอ้ยไม่โดน take down อะไรอย่างนั้นได้นะครับ อันนี้เท่าที่โบทราบนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าเท่าที่ทราบทุกแพลตฟอร์มเนี่ยก็มีตัวตนอยู่ใน real sector หมด ถ้าเกิดว่าเขาโดนจับไปแล้วก็เอาปืนชี้หน้า มันก็อาจจะไม่สามารถเป็น censorship resistant ได้ แต่อันนี้เป็นเรื่องของอำนาจและอันนี้ไม่เกี่ยวกันแล้ว ถ้าเกิดว่าไปถึงจุดนั้นเนี่ย อันนี้เราก็ต้องรอดูกันเนาะว่าในอนาคตจะเป็นยังไง แต่ส่วนตัวเนี่ยนี่ก็หลักๆ แล้วเนี่ยทั้ง 3 แพลตฟอร์มนี้ก็น่าจะเข้ามาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้ได้นั่นเองนะครับ แต่ก็อยากจะให้เพื่อนๆจับตามองนะฮะ เพราะหลายๆคนก็เริ่มบอกแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า USDC เนี่ยมันเลือกที่จะ freeze ของ Tornado ได้ มันก็อาจจะไป freeze ของ Uniswap ได้ อาจจะไป freeze ของแพลตฟอร์มอื่น หรือสักวันหนึ่งเนี่ย circulation ของ stablecoin หลักๆ แล้วก็คือ USDC ที่อยู่บน chain แบบ Ethereum เนี่ยอาจจะโดนแบบเลือกเซ็นเซอร์ตามแพลตฟอร์มเลยก็ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองคำนึงถึงการเลือกใช้ stablecoin ขึ้นมาก็ได้นะฮะ ตอนนี้ลองคิดถึงพวก decentralized stablecoin หลาย ๆ ตัวนะฮะที่ใช้โมเดลการมิ้นขึ้นมาโดยมี asset บางอย่าง back นะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นเป็น Maker DAO แล้วกันนะฮะ เหรียญ DAI นะครับ Stable DAI นะ หรือว่าจะเป็น SUSD ของ Synthetix อันนี้ก็มารูปแบบคล้ายๆกันนะฮะ ก็คือมีการแบบวาง collateral วางทรัพย์สินค้ำเอาไว้เป็น ratio จำนวนหนึ่ง เช่น วางไปสัก100,000ดอลแล้วก็มิ้นดอลลาร์ออกมาสัก 30,000 50,000 ดอลอะไรเงี้ย โอเค มันก็มีทรัพย์สินค้ำอยู่ มันก็มีเหรียญ Altcoin เหรียญคริปโตหลาย ๆ ตัวค้ำอยู่ทำให้โอเค มันอาจจะรอดจากความผันผวนตรงนี้ได้ แล้วก็ censorship resistant ได้ด้วยนั่นเองนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ เพื่อน ๆ มีความเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ แล้วคิดว่าเฮ้ยมันควรจะเกิดขึ้นแบบขนาดนี้หรือเปล่าอ่ะเอ้ยเราควรจะแบบ adapt ตัวยังไง เราคิดว่าในอนาคตเทรนด์ bull run หน้าเนี่ยไอ้พวกแพลตฟอร์มที่จะมาเข้ามาช่วยในความ decentralized ที่แท้จริงเนี่ยมันจะปังหรือเปล่าอ่ะลองคอมเมนต์กันนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าเอา seed ของคุณไปกรอกที่ไหนนะครับ สวัสดีครับ